เออยังโยกอยู่ยังโยกอยู่
เชือกที่สองเด้อ ไอไอองค์ที่สองของช่อฟ้าก็จะขึ้นสู่
เอา เอฟ ซี จุ๊บแจงไปแถวหน้า เออยืนต่อแถวกัน ถ่ายภาพไลฟ์สดๆมาจะได้สวยงาม
ยกช่อฟ้าอุโบสถ ผู้คนมากมาย อนุโมทนาบุญเนื่องในงานพิธียกช่อฟ้าเด้อ
ที่อยู่บนหลังช้างประกอบไปด้วยคุณนิพนธ์ค่ำน้อยนะครับที่มีฉัตร ฝั่งด้านข้างบายสีประกอบ